เบียร์ครูเบียร์ครับ มัวแต่ไปเล่นกับลูกเลย มานี่ มานี่เรามานี่ เอาเป่าแทนพ่อหน่อย เริ่มเกมการแข่งขัน นอนนอนแบบนี้ไม่ได้ต้องกิ้งด้วยกิ้งกิ้งลงไปกิ้งด้วยลงไปกิ้งลงไปกิ้ง ลงไปกิ้งกิ้งด้วยกิ้งด้วยไปหาดินนะตรงโคนๆนะกิ้งไปกิ้งไป ทีม บี บี Tech จะได้ทุ่มครับ เหมือนครึ่งหลังนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นสำหรับทีม บี บี Tech นะครับ เปลี่ยนเป็นคนละทีม แต่ประสิทธิภาพของทีมก็ยังน่ากลัวอยู่ นะครับต่อให้เป็นนักเตะผู้เล่น ตัวสำรองก็ตาม ยังตัดได้ไหมกระชากไปยังได้อยู่คือหลังครับ ผู้รักษาประตูก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ทีมกลับมาที่หมายเลขหกกัปตันทีม มาที่ไอ้ตัวเล็กเบอร์สิบเจ็ดมองเพื่อนแล้วยังไงครับหลอกจ่ายไปด้านในแต่ติด อยู่ที่ทีมครูโคกสั่งลุยครับมองจ่ายมาแทงทะลุก็ไม่ทะลุนะครับติดอยู่ที่หมายเลขหก มองแล้วจ่ายมาที่เบอร์แปดจ่ายคืนมาที่หมายเลขสิบเจ็ดเพื่อนอยู่ข้างในปาดเข้าไปลูกนี้โอ้โห บอลจังหวะแรกมันเล่นยากนะครับก็เลยไม่สามารถยิงประตูได้ ทีมครูโคกสั่งลุยจะได้ตั้งเตะขึ้นมา มองไกลแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยยังติดอยู่ มาที่หมายเลขแปดครับมองแล้วจ่ายมาที่เบอร์สิบเจ็ด จับบอลแรกดีมาก คืนกลับมามองแล้ว จ่ายมาจับบอลแรกไม่ดีแต่ยังได้อยู่โอ้โหยังติดอยู่เคลียร์ มาที่หมายเลขห้าของทีมครูโคกสั่งลุยครับ ยังตัดได้อยู่ก็ยังติด บี บี Tech อยู่คืนมาที่หมายเลขหกมาที่หมายเลขสิบเจ็ด มองหนึ่งทีล็อกหนึ่งสเต็ปดึงออกมาได้ ลากไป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  แทงลูกนี้ ไม่น่าทันครับโดนบังเรียนไว้เรียบร้อย เป็นลูกตั้งเตะ ของทีมครูโคกสั่งลุย อ้าวนี่ไงนักกีฬาเรามาอีกคนแล้วคุณจุ๋ม หลังจากจบคู่นี้นะครับ กองเชียร์นักกีฬาต่างๆช่วยดูตามสแตนหลังสแตน นะครับ เก็บขวดเก็บขยะทิ้งในถุงดำที่เราแขวนไว้ให้ตรงซุ้มมานั่งสำรอง นะครับเคลียร์ให้เรียบร้อยหน่อยช่วยๆกันเก็บนะลูกดูเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วก็ช่วยๆกันเก็บนะครับเราจะได้ มีการจัดฟุตบอลให้ดูทุกปีนะครับ มาชมมาเชียร์กันแล้วก็ช่วยเก็บขยะ นะครับให้ด้วยนะครับหลุดมาที่บีบีเด็กเบอร์ยี่สิบสองยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหยังติดเซฟอยู่ โอ้โหสามตูเหนียวจริง ควางไกลออกมาปล่อยบอลเลยแล้วยังไงยังได้อยู่กรรมการเป่าฟาวไปแล้วครับแฮนด์บอล แฮนด์บอลนะครับ เปิดมาแล้วหมอเบอร์สิบเจ็ดเปิดเข้ามาด้านในเบอร์แปด ดึงจ่ายลูกนี้เบอร์ยี่สิบสองหลุดไปแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์โดยหมายเลขยี่สิบสองของทีมบีบีเทคครับ ออกนำทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์ไปแล้ว
นี่มีท่าด้วยมีท่าด้วย
ทีม ผู้โคกสั่งลุย ต้องแก้เกมแล้วนะครับ มองแล้วก็ยิงไกลลูกนี้ยังติดที่ผู้รักษาประตูหูยกระโดดตะปบเป็นกบเลยลูกนี้ มองไกลแล้วก็เปิดมา ผู้รักษาประตูไม่หลับนะครับ รอเล่นทุกจังหวะอยู่แล้วเบอร์สิบเจ็ดไอ้ตัวเล็ก ล็อกไปหนึ่งทีคืนกลับหลังมาที่เบอร์หก มองแล้วก็จ่ายที่เบอร์แปด มองอีกหนึ่งทีคืนมาแล้วก็ทำชิ่งวันทูเบอร์เลขเก้าปล่อยบอลลูกนี้เสร็จสิครับโดนเคลียร์ไปก่อนเจ็บครับ นักกีฬาบาดเจ็บสำรองไม่มีด้วยเหรอ มีสำรองไหมเนี่ย ครูโค้งไม่มีสำรองด้วย ตายแล้วอ้าวไม่เป็นไรครับเจ็บแป๊บเดียวกลับมาเล่นได้ เคลียร์ออกมาออกข้างครับ
เอ้าลื่นเหรอลื่นอีกแล้ว
อ้าวลื่นไม่เป็นไรนะครับสนาม มันเปียกมันแฉะมันก็ลื่นบ้างเป็นธรรมดานะครับ คู่โค้งฝั่งลุยเคลียร์ขึ้นมายังติดอยู่ที่แดนกลาง ติดอีกทีหนึ่งหมายเลขหกของทีมคู่โค้งฝั่งลุยล็อกล็อกจะออกมาได้ไหมสองต่อหนึ่งเลี้ยงออกมาโอ้โห กรรมการไม่เป่านะครับ ยังได้อยู่ ยังติดอยู่ครับ หมายเลขสี่เคลียร์ออกมาที่หมายเลขห้ามองแล้วยังไงเอาไปที่เอา ส่งให้ง่ายๆลูกนี้มองแล้วก็ ตัดออกมาครับบอลทะลักมาเข้าทางหมายเลขเก้าของ บี บี เทค อ้าวอ้าวหลอกไปหนึ่งจังหวะติดเบอร์หกยังไง ยังไงฟาวครับ ได้ฟาวสักทีนะครับสำหรับหมายเลขหกของทีมครูพกสั่งลุย เปิดบอลมาก็ยังติดอยู่ที่หมายเลขหกครับ หมายเลขสิบเจ็ด ตัวเล็กมองแล้วส่งกลับมาเพื่อนปาดเข้าไหนกลับมาแล้วก็ยิงโอ้ย เท้าซ้ายนะครับน่าจะเป็นเท้าที่ไม่ถนัด ตั้งเตะสำหรับทีม เปิดไกลมาลูกนี้ ยังได้อยู่ที่หมายเลขเจ็ด ยังได้อยู่ครับระวังด้วยระวังด้วย ติดอยู่มองหมายเลขเจ็ดไปอีก จะชากอีกครับโอ้โห ทันไหมไม่ทัน เพื่อนคือไปรอกันสองตัวนะครับ อ้าว โอ้โหหลอกไปหนึ่งทีครับเบอร์สิบเจ็ด สนามมันไม่เรียบนะครับต้องเข้าใจ ทุ่มให้ถูกด้วยนะ เยี่ยม อ้าวเขี่ยออกไปที่สแตน ยิงไกลลูกนี้ยังติดเซฟอยู่ หมายเลขแปดได้บอลมองมองแล้วก็จ่ายกลับคืนไปที่หมายเลขที่สองล็อกไปหนึ่งทีล็อกได้อยู่ไหมโอ้โหโดนสกัดไปก่อนครับได้เตะมุมสำหรับทีม บี บี เทค
โยนข้ามไปเลย
อันนี้ก็สามศูนย์แล้วนะครับ เอาครับได้รับ เรียกว่าการอัดฉีดจากท่านรองวสันต์ศักดาศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นะครับ อัดฉีดลูกละหนึ่งร้อยบาท ทั้งสองทีมนะครับใครทำประตูได้อัดฉีดทั้งหมดนะครับไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นทีมไหนนะครับ ทำประตูได้ขอให้มีประตูเกิดขึ้นเท่านั้นครับในแมตช์นี้
จะเป็นคู่สุดท้ายแล้ว
เอาออกไปแล้วไม่เข้าใจกันไม่เป็นไร
จะรีบวิ่งไปยิงแล้วอยากได้สองร้อย
แต่ลองบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่สองร้อยนะครับเพราะนั้นอย่ายิงเกินสองลูก นะครับ เขี่ยออกมา เบอร์เก้ายังไงลูกละร้อยนะลูกถ้ายิงได้ทั้งสองทีมรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
และเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย
บีบีเทคเคลียร์มา เอาแล้วจะเสียตังค์ไหมหนึ่งร้อยบาทลูกนี้
เอายังไงยิง
มองมองแล้วก็เรียบร้อยสี่ประตูต่อศูนย์
โอ้โห
ลองวสันเสียเงินแล้วหนึ่งร้อยบาทสามลูกแรกเราไม่นับนะครับ เราเริ่มนับที่ลูกนี้เพราะฉะนั้นเสียหนึ่งร้อยบาทสำหรับรองวสันต์นะครับรองผู้ในการ
อ่า กลุ่มการ
กลุ่มงบประมาณ และแผนงาน
อ่า
เวลามันจะหมดแล้วจะยิงอะไรเป็นพันลูกขนาดนั้นจะแบงค์พันทำไมละผล
หมดแล้วหมดแล้วสามสามสิบวิ
สามสิบวิ แต่ตอนนี้ได้รับไปแล้วหนึ่งร้อยบาททีม ครูโค้กสั่งลุยจะเอาไหมเหลืออีกหนึ่งร้อยพอดีนะครับ สามสิบวิก็ยิงได้ ดูโกทีมฝั่งของครูโค้กสั่งลุยนะครับนางถอดใจแล้ว ไอ้หนูลุกขึ้นมาสู้ก่อนไอ้หนู
ถือว่าช่วยทีมไม่เยอะนะคะไม่งั้นนี่โดนหมดเลย
เออถ้าไม่ได้ผู้สาวประตูโดนเยอะกว่านี้นะครับ นี่ได้ครูโค้กสั่งเอ้า
เอายังไงนะ
มองแล้วก็ยิงลูกโอ้โห มันทะลุตะข่ายไหมครับคุณเบียร์ ไม่เข้าใช่ไหมครับ หมดเวลาการแข่งขันครับทีมบีบีเทค